ราวพุทธศตวรรษที่ 5 ถึง 13 ในยุคที่อารยธรรมอินเดียได้เข้ามามีบทบาทในดินแดนคาบสมุทรมาลายูและหมู่เกาะต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่งผลให้วิถีชีวิตของผู้คนในดินแดนแถบนี้ถูกหล่อหลอมไปด้วยอิทธิพลทางศาสนาฮินดูก่อนที่จะเข้าสู่ยุคแห่งความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาและตามมาด้วยศาสนาอิสลามสิ่งเหล่านี้เองครับได้หล่อหลอมให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมชวามาลายู และนี่คือหนึ่งในอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมชวามาลายู กริชเป็นได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาวุธประจำกายสิ่งบ่งบอกถึงความเป็นชายชาตรีรวมถึงสถานะของผู้ที่เป็นเจ้าของและเครื่องหมายประจำวงตระกูล เชื่อกันนะครับว่ากริชในภูมิภาคนี้มีต้นกำเนิดครั้งแรกในประเทศอินโดนีเซียตามรูปจำหลักที่ผนังวิหารสู่คุของชวาในราวกลางพุทธศตวรรษที่ 14 ด้วยรูปของเทพเจ้าภีมะนักรบชวาที่กำลังใช้มือเปล่าจับเหล็กร้อนตีกริชโดยใช้เข่าของตนเองรองรับต่างทั่ง กระทั่งถึงสมัยอาณาจักรมัชปาหิตนะครับที่ได้แผ่อำนาจไปทั่วทั้งคาบสมุทรมาลายูกริชก็ได้กลายเป็นสิ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วไป นับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 15 เรื่อยมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 19 คติความเชื่อเกี่ยวกับการใช้กริชแบบฮินดูได้เริ่มถูกแทนที่ด้วยความเชื่อตามแบบศาสนาอิสลามที่แผ่เข้ามาในภูมิภาคนี้ การใช้และการทำกริชจึงอยู่ภายใต้หลักและแนวคิดของศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด กริชเป็นที่นิยมแพร่หลายทั้งในภาคใต้ของไทยเรื่อยไปจนถึงมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือแม้กระทั่งบางส่วนของฟิลิปปินส์ ก็คงไม่ผิดนักนะครับหากเราจะกล่าวว่ากริชนั้นคือวัฒนธรรมร่วมของคนทั้งคาบสมุทรมาลายูและชวา ในอดีตกริชเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมบ่งบอกถึงความสำคัญและระดับชนชั้นของบุคคล ปัจจุบันกริชยังคงมีบทบาทสำคัญไม่น้อยไปกว่าเดิมนะครับดังเช่นกษัตริย์ในคาบสมุทรมาลายูทั้งมาเลเซียและบรูไนต่างทรงใช้กริชประจำกายพระองค์อยู่เสมอในฐานะเครื่องราชกกุธภัณฑ์ กริชในดินแดนแถบนี้สามารถจำแนกออกได้ตามสกุลช่างของแต่ละพื้นที่ครับโดยทั่วไปจะเห็นได้จากรูปทรงของด้ามกริชที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นกริชแบบกลุ่มบาหลี กริชแบบชวา กริชแบบสุมาตรา กริชแบบบูกิต รวมทั้งกริชในสกุลช่างทางภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย กริชในทุกสกุลช่างล้วนมีส่วนประกอบสำคัญหลัก3ส่วนเหมือนๆกันนะครับนั่นก็คือส่วนใบมีดส่วนด้ามกริชและส่วนของฝักกริช สำหรับประเทศไทย กริชที่ทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมในภาคใต้ต่างนิยมนั้นแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่นะครับ นั่นก็คือกลุ่มสกุลช่างปัตตานี และกลุ่มสกุลช่างสงขลานครศรีธรรมราช เอกลักษณ์ของด้ามกริชในสกุลช่างปัตตานีมีความแตกต่างจากกริชในภูมิภาคนี้นะครับ นั่นก็คือด้ามกริชจะแกะสลักเป็นรูปหัวนกพังกะ ซึ่งเป็นนกกระเต็นพื้นเมืองพันหนึ่ง รูปร่างที่เป็นเส้นโค้ง แสดงการเคลื่อนไหวทุกส่วนที่ลื่นไหลเป็นจังหวะอ่อนช้อยไปยังส่วนปลายจมูก สร้างความรู้สึกของการพุ่งทะยานออกไปข้างหน้า ลวดลายของการแกะสลักที่วิจิตรพิสดารแฝงไปด้วยอำนาจแห่งพลังและความลึกลับทำให้ด้ามกริชในสกุลช่างปัตตานีได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทุกวันนี้หาช่างทำกริชได้ยากเต็มทีแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นศาสตร์ที่แทบจะสูญหายไปแล้ว เนื่องจากไม่มีการถ่ายทอดจากรุ่นไปสู่รุ่นเหมือนในอดีต โชคดีครับที่ยังมีคนกลุ่มเล็กๆที่ตำบลตะโละฮะลอ อำเภอรามันจังหวัดยะลา ได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มทำกริชขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ภายใต้ชื่อกลุ่มทำกริชบ้านตะโละฮะลอ โดยมีผู้นำอย่างตีพลีอะตะบูทำหน้าที่เป็นผู้นำในการสืบทอด ก่อนที่มรดกทางวัฒนธรรมชิ้นนี้จะสาบสูญไป กริชเมืองรามันแห่งจังหวัดยะลานั้นผสมผสานรูปแบบของด้ามกริชและตัวฝักตามแบบฉบับสกุลช่างปัตตานี หากแต่การทำใบกริชนั้นได้รับการสืบทอดมาจากปันไดสาระ ช่างทำกริชชาวชวาที่ถูกส่งมาที่นี่เมื่อราว 300 ปีก่อน เพื่อทำกริชถวายแด่เจ้าเมืองรามัน ซึ่งต่อมาภายหลังการทำใบกริชแบบปันไดสาระนี้ยังแยกออกเป็นกลุ่มสกุลย่อยต่างๆอีกมากมายนะครับ กริชปันไดสาระได้รับการยอมรับในกลุ่มผู้นิยมสะสมกริชทั่วโลกว่ามีลักษณะโดดเด่น โดยสามารถแยกความแตกต่างได้จากส่วนฐานของใบกริชที่เรียกว่าโกรง ซึ่งมีรูปทรงคล้ายตัวจิ้งจก แต่จะมีรายละเอียดไม่เหมือนกับกริชในสกุลช่างอื่นๆ
หัวจิ้งจกเขาเรียกว่ากรงข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่ากรง กรงเนี่ยก็หัวจิ้งจกมันจะบานขึ้นบนจะว้าวเนี่ยว้าวขึ้นบน ว้าวขึ้นบนแล้วก็หางจิ้งจกเนี่ยก็จะบานหน่อย จะบานแบนไปหน่อยนะฮะ บานแบนไปหน่อย จะไม่เหมือนกับ รูปแบบของบูกิสหรือของอินโดหรือของบาหลีที่เป็นอัตลักษณ์จริงๆของปานาสระคือส่วนไหนของใบกริช คือที่หัวจิ้งจกนี่แหละเป็นอัตลักษณ์ของเขาเลย แม้ว่าตรงนี้จะมีสันหรือไม่มีสันหรือกริชในรูปแบบใดก็ตามถ้ากรงในรูปแบบนั้นจิ้งจกในรูปแบบนั้น ก็เป็นของปานาสระ
การแกะด้ามกริชเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องใช้ทั้งสมาธิและความอดทนอย่างสูงนะครับ ไม่เพียงเป็นงานประณีตศิลป์ที่ต้องใช้ช่างที่มีความเชี่ยวชาญและทักษะฝีมือสูงเท่านั้น แต่เพราะด้ามกริชต้องใช้เพื่อการจำแนกสถานะของบุคคลผู้เป็นเจ้าของด้วย ช่างแกะจึงต้องมีความรู้ในการแกะลวดลายแต่ละประเภทที่แตกต่างกัน เพื่อให้สามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณลงสู่ชิ้นงานเบื้องหน้า ให้ได้ทั้งรูปทรงและก็ความงดงามที่ลงตัว
บทตะกะลอแบบแรกนี่คือเราคุณนาง แม่ทัพ มีแม่ทัพแม่กอง แม่ทัพแม่กองและก็เรานักเลง ใช้ อันนี้นักเลงใช้ อันนี้เดโรนี่เป็นชาวบ้านทั่วไปใช้ และก็อีก รูปแบบนี้ตะมงงอากงเนี่ย เจ้าเมืองใช้
ในอดีตกว่าจะได้กริชสักเล่มหนึ่งต้องเสาะแสวงหาช่างตีกริชแล้วก็ช่างแกะด้ามกริชที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ก่อนลงมือทำกริชแต่ละครั้ง ทั้งช่างทำกริชและเจ้าของจะต้องทำจิตใจตนเองให้บริสุทธิ์และรับรู้ถึงข้อห้ามต่างๆมากมาย เช่นการห้ามทำกริชเพื่อนำไปใช้ฆ่าคนเป็นต้น ภูมิปัญญาเหล่านี้บ่งบอกถึงการกล่อมเกลาให้ผู้ถืออาวุธมีจิตสำนึกที่จะไม่นำสิ่งที่ได้ไปใช้ในหนทางที่ผิดต่อหลักศาสนาครับ ศิลปะการรำกริชถูกประยุกต์มาจากการร่ายรำของช่างตีกริชในสมัยโบราณ เป็นขั้นตอนหนึ่งหลังการทำกริชเสร็จสิ้น ช่างทำกริชจะนำกริชมาทดลองร่ายรำเพื่อทดสอบความคล่องตัวในการใช้ นอกจากนั้นการรำกริชยังเป็นการออกกำลังกายผ่อนคลายความเมื่อยล้าจากการทำกริชมาเป็นเวลานาน การรำกริชผู้เรียนจะต้องเริ่มจาก 7 กระบวนท่าพื้นฐานที่เรียกว่ากระบวนท่า 7 ดาว การร่ายรำเน้นท่วงท่าและการปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายวงแขน นิ้วมือ และการก้าวเท้าที่ถูกต้อง เปรียบเสมือนการก้าวเท้าไปบนดวงดาวทั้ง 7 อย่างสอดคล้องเป็นจังหวะไหลลื่น ปัจจุบันการสืบทอดศิลปะรำกริชเหลืออยู่ไม่มากนักนะครับนี่จึงเป็นอีกหนึ่งความพยายามของตีพลีที่ต้องการจะถ่ายทอดศิลปะโบราณไปสู่กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่เพื่อรักษาไว้ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ ปัจจุบันแม้การทำกริชจะมุ่งเน้นไปที่การผลิตชิ้นงานฝีมือเพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้สนใจทั่วไป โดยที่ไม่มีผู้ซื้อคนใดจะมีความสนใจถึงจิตวิญญาณและความหมายดั้งเดิมของการทำกริชขึ้นมาสักเล่มหนึ่ง แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะครับที่ยังได้ช่วยสืบสานวัฒนธรรมนี้ให้ยังคงอยู่ได้ต่อไป
แล้วสมัยก่อนมาลายูและมาลายูนี่ มีไหมคนที่ถือฮินดูพระมีไหมคนถือพุทธที่เป็นมาลายูมีไหมคนที่ถือคริสต์มีไหมคนถือจีนของจีนมีไหมคนถืออิสลามมีฉะนั้น ชาติพันธุ์มาลายู มีหลากหลาย ศาสนาและความเชื่อ อยู่บนพื้นฐานมาลายูนั้นมีพหุวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเราก็ทำกริชนี่มา เพื่อจะได้บ่งบอกถึงอัตลักษณ์อย่างหนึ่งอย่างใดของบ้านเราเท่านั้นเองเพื่อจะได้เรียนรู้เลยและก็สืบสาน วัฒนธรรมเหล่านี้ให้คงอยู่และก็เรียนรู้ต่อไปครับ และก็ใบเนี่ย
เพราะกริชไม่ได้เป็นของกลุ่มชาติพันธุ์ใดโดยแท้จริง หากแต่เป็นการสืบทอดและพัฒนาข้ามยุคสมัยและข้ามวัฒนธรรม
อันดับแรกนะ ครับ เขามีจมูกยาว
ที่มีความแตกต่างหลากหลายมาอย่างยาวนาน
จมูกยาวแล้วก็มันจะมี
จนในที่สุดกริชได้กลายเป็นสิ่งสะท้อนอัตลักษณ์ร่วมกันของผู้คนในวัฒนธรรมชวามาลายู
ไอ้ตัวนี้ ก็เป็นกระบอก กระบี่
และยังเป็นสิ่งที่ช่วยอธิบายถึงความสัมพันธ์ในทางประวัติศาสตร์อันงดงามที่ทุกคนเคยมีร่วมกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
กระบอก ไอ้แต่ตัวนี้อีกก็คือ ง่าม